ทักทายยามแลงๆจ้ามื้อนี้ หลังจากที่รถเกี่ยวได้เก็บเกี่ยวข้าวโพดออกไปแล้ว มื้อนี้ซุมเฮาก็สิเกณฑ์เด็กน้อยพากันลงไปเก็บข้าวโพดที่มันเหี่ยที่รถเกี่ยวเพิ่นบ่สามารถดึงเก็บได้เพราะว่าช่วงที่แล้วพายุเข้าก็มีลมมีฝนแหน่นิดหน่อยก็เฮ็ดให้ข้าวโพดที่บ่ทันได้เก็บเกี่ยวมันล้มลงเนาะพอมันล้มลงแล้วรถเกี่ยวเพิ่นก็ส่วนขึ้นมาบ่ได้จ้ามื้อนี้ก็เลยพากันเกณฑ์เอาลูกน้องมาหาเก็บข้าวโพดยามมื้อแลงเพราะว่ายามกลางเว็นนั่นลงมาบ่ได้ดอกจ้าแดดร้อนร้อนอากาศร้อนแรงทางใดร้อนเว้าสู่กันฟังแหน่เด้อจ้าสำหรับข้าวโพดที่เฮาเก็บไปในมื้อนี้ก็สิเอาไปปอกเปลือกแล้วก็แกะเมล็ดออกเทื่อนึงแล้วเฮาก็เอาไปส่งโรงสีที่เพิ่นรับซื้อราคาก็สิได้ดีอยู่ดอกแปดบาทเก้าบาทพู้นละเพราะว่าข้าวโพดแห้งแห้งสำหรับสวนนี้เพิ่นก็เอาไปขายได้ในราคากิโลละเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ถือว่าเป็นราคาที่โอเคนะคะเพราะว่าข้าวโพดแห้งจ้าความชื้นก็สิน้อยก็สิถูกหักน้อยสำหรับระยะเวลาหรือว่าอายุของการเก็บเกี่ยวข้าวโพดเราก็ต้องให้มันมีอายุประมาณร้อยยี่สิบมื้อจั่งค่อยสิเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แต่ว่าพื้นที่ในการปลูกเราต้องมีแหล่งน้ำต้องมีน้ำที่เพียงพอเพราะว่าข้าวโพดอาหารสัตว์เพิ่นสิมักน้ำถ้าขาดน้ำปุ๊บฝักก็สิบ่ใหญ่เม็ดก็สิบ่ตรงน้ำหนักและราคาก็สิได้บ่หลายก็เกิดการขาดทุนในการปลูกแต่ว่าในการขายข้าวโพดปีนี้แถวบ้านสาวลุบทุนไปหลายรายอยู่จ้าเพราะว่าขาดน้ำน้ำใต้ดินเบิดข้าวโพดบ่พอน้ำก็เฮ็ดให้ฝักบ่ใหญ่เม็ดลีบแล้วก็ความชื้นก็บ่ได้ก็เลยขาดทุนไผก็จ่มก็ยังว่าเป็นเกษตรกรชาวไร่ชาวนาก็ต้องทำใจแน่ละเนาะมีปีได้มีปีเสียเป็นเรื่องปกติจ้าปีใหม่เอาใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้สาวก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ำมืดตะเว็นค่อยตกดินแล้วกลับบ้านไปหาหุงข้าวหุงน้ำก่อนจ้า